สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็แยกย้ายกับพ่อกับลูก กับแม่นี่ล่ะ แยกย้ายกันไปคนละทิศละทางเลยพี่น้อง พ่อกับลูกก็สิไปเล่นสกีเทิงเขาคือเก่า แม่ไอดามื้อนี้อากาศปลอดโปร่งพี่น้อง อากาศดีดี บ่หนาวปานใดพี่น้อง หนาวอยู่แต่ว่าบ่หนาวแฮงปานใดพี่น้อง แล้วก็มีแสงมีแดดออก อากาศสวยงามพี่น้อง แม่ดาก็เลยสิไปย่างเลาะเล่นอยู่ใกล้ๆบ้านพักนี่แหละพี่น้อง ไปไกลบ่ได้ดอก เพราะว่าแม่ดาบ่ค่อยรู้จักทาง บรรยากาศงามงามพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่หมู่บ้านเขาแบบ โอ้ย สะอาดสะอ้านเด้พี่น้อง แม่ดาก็สิย่างนำถนนไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละพี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิขึ้นไปเทิง แม่ดาว่าสิพาขึ้นไปย่างเทิงเขา มันสิคือบ่พี่น้อง แม่ดาไปหาเบิ่งทางกันเนาะพี่น้อง ไปนำกันเรื่อยๆเลยจ้า พู้น พู้นน่ะ เหลียวเห็นรถน้องไอดากับพ่อกำลังสิออกไปคือกันพี่น้อง พู้น เพิ่นสิไปเล่นสกีเทิงเขากัน พู้น ทางมันก็สิเลาะออกทางพู้น ก็ไปเขาหน่วยพู้นล่ะพี่น้อง เหลียวเห็นไกลๆ เพิ่นเห็นบ่ พู้น รถพ่อกับลูกรีบๆไปแล้ว ไปบัดนี้แม่ไอดาก็สิพาพี่น้องไปเลาะนำหมู่นี้แหละพี่น้อง แม่ไอดาบ่ไปไกลดอก หมู่บ้านเพิ่นสะอาดสะอาดเด้พี่น้อง แบบ อันนี้เป็นแบบบรรยากาศสวยงามมากๆเลยพี่น้อง ล้อมรอบด้วยภูเขา สมกับเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังอะ หมู่บ้านในหุบเขาที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยแถวนี้จะเป็นเหมือนบ้านที่เพิ่นแบบเหมือนบ้านตากอากาศ บ้านให้คนเช่าน่ะพี่น้อง มันเป็นเหมือนโรงแรม แต่บางหม่องก็บ่เปิดเด้พี่น้อง เหมือนปิดมาโดนแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าสวยงามมากๆเลยพี่น้อง แม่ดามักมักบรรยากาศแบบเนี้ยพี่น้อง รู้สึกว่าแบบหนาวแฮงเด้ มามื้อแรกนะ หนาวจนว่า อู้ สิออกไปได้บ่ มันฝนตกพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ พอมามื้อนี้ฟ้าเปิด ฟ้าเปิด แดดออก อุ่นขึ้นมาจักหน้อยหนึ่งพี่น้อง บ่ถึงกับว่าหนาวสั่นน่ะพี่น้อง แบบหนาวพอดีพอดี บ่ต้องนุ่งเสื้อกันหนาวหลายชั้นเกินไปนะพี่น้อง แดดก็สิออก บางเทื่อก็ออก บางเทื่อก็บดอยู่เนี่ยพี่น้อง เหมือนกับว่าอากาศมันสิแบบ เหมือนฝนสิมาน่ะ แต่ว่าก็บ่ตกเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็นไหมอากาศ แม่ดาก็ว่าสิย่างไปเรื่อยๆจั่งซี้พี่น้อง แต่ว่าแม่ดาสิลองแวะขึ้น มันมีหนทางขึ้นเทิงเขาอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันเงียบเงียบพี่น้องเอ้ย เงียบคักอีหลีเด้ มึงแม่ไอด้าย่างมาเท่าใดแล้ว ทันบ่เห็นผู้ใดจักคนเลยพี่น้อง เนี่ย บางเทื่อมันก็สิบด บางเทื่อมันก็สิแดดพี่น้อง แม่ดาก็สิพาพี่น้องย่าง ย่างไปกับนำพี่น้องนี่แหละเนาะ บ่ต้องย้านดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันแจ้งอยู่ดอก ยามเว็นดอก บ่ต้องย้าน แต่ว่าคันขึ้นเทิงเขาแม่ดาคือสิบ่ขึ้นดอก แม่ดาซอมเบิ่งแล้วมันเป็นเงียบแฮงโพดพี่น้อง แม่ย้าน ย้าน มันบ่คือบ้านเจ้าของฮู้เนาะว่าหนทางหั้นหนทางนี้ไปไสมาไสได้จั่งซี้นะ อันนี้มันบ่แม่นบ้านเฮาเนาะ แต่ว่ามักหลาย มักหมู่บ้านเพิ่น เหลียวไปทางใดก็มีแต่เขาเด้อพี่น้อง เขาล้อมรอบอีหลี เนี่ย จั่งซี้ก็เป็นเหมือนโรงแรมอะพี่น้อง หรือบ้านแบบโรงแรม เนี่ย บ้านตากอากาศทั้งนั้นเลย สวยงามมากๆ พี่น้อง ชมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่ดาก็สิพาย่างชมไปเรื่อยๆ แหละพี่น้อง เนี่ย แม่ดาอยากขึ้นไปเทิงเขานี่แหละพี่น้องเนี่ย แต่ว่ามันเงียบแฮง มันก็มีหมา แล้วก็มีอิหยังบุ เสียงคือกะลิงงัวกะลิงอิหยัง อีแพะอิหยัง มันเป็น มีสัตว์เลี้ยง แม่ย้านให้มันแล่นมาหาแม่ดาเด้ คิดย้านเนาะพี่น้อง โอ้ย แล้วพี่น้อง แสงสวยงามมากๆ เลย บรรยากาศสดชื่นมากๆ พี่น้องเอ้ย หายใจเต็มปอดดีคักขนาดและอากาศแบบนี้พี่น้อง ไปพี่น้องจ๋า ย่างไปชมต่อเรื่อยๆ แต่ว่าแม่ดาใกล้สิอวยกลับแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าย่างโดนละ เมื่อยละ หิวละพี่น้อง พี่น้อง พาพี่น้องชมวิวนำข้างทางมาเรื่อยๆ พี่น้อง ว่าสิพาขึ้นเทิงเขาไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเงียบแฮง แม่ดาย่างอยู่เกือบ 3 ชั่วโมง บ่มีผู้ใดย่างผ่านแม่ดาเลย เป็นย้านๆ ก็เลย โอ๊ย ก็เลยเลาะนำถนนพี่น้อง พาชมนำถนนมาเรื่อยๆ ประมาณเกือบ 3 ชั่วโมง มีคนย่างผ่านแม่ดาแค่สองคนพี่น้อง เป็นตาย้าน แม่ดาก็เลย บ่กล้าไปพี่น้อง บ่กล้าไป มันเงียบโพด ก็เลยอวยกลับคืนล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้ว นี่ทางลงบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดบ้านพักเรียบร้อย เพิ่นจัดสวนงามงามพี่น้อง ส่วนมากที่แม่ดาย่างเบิ่งคนในหมู่บ้านนี่เพิ่นก็สิเลี้ยงแพะ เลี้ยงงัว เลี้ยงไก่เนาะพี่น้อง แม่ดาตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงไก่ขันเด้พี่น้อง บรรยากาศดีดี สวยงามสะอาด เพิ่นจัดสวนหย่อมงามงามพี่น้อง บ้านพักที่มาพักอยู่เนี่ยเงียบดีแล้วก็สวยงามสะอาดมากๆ เลยพี่น้อง บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย ไปย่างเงียบโพดเงียบโพด แม่ดาก็ย้าน บัดนี้ก็สิหิวข้าวแล้วพี่น้อง สิมาต้มเส้นข้าวปุ้น พาพี่น้องกินซั่วข้าวปุ้น กับน้ำปลาร้าแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างมาเมื่อยๆ โอ้ ได้เหงื่อเลยพี่น้อง อากาศแบบอุ่น บ่หนาวมาก เวลาเฮาย่างแล้วเหงื่อเฮาออกเลยพี่น้อง นี่คือทางลงบ้านนะพี่น้อง พู้นเหลียวไปทางหลังพู้นก็แม่นวิวสวยๆ นะพี่น้อง มาฮอดก็ต้มข้าวปุ้นแล้วพี่น้อง เอาขนมจีนแห้งมานำซะละ ไปไสก็บ่เคยขาดดอกพี่น้อง พกประจำ คันว่าจะพาไปเที่ยวไสต้องเอาน้ำปลาร้ากับขนมเส้น ขนมจีน ข้าวปุ้นแห้งเนี่ยไปนำตลอดแม่ดา กับพริก แบบน้ำปลาร้าขวดหนึ่ง พริก แล้วก็ผงชูรสนี่อยู่ได้ล่ะพี่น้อง แม่ดา นี่เฮาก็สิไปก้อยข้าวปุ้นกินแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นแล้วบัดนี้ตอนนี้บ่หนาวแฮงแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีดี ก้อยข้าวปุ้นแม่ดาก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง แม่ดาใส่ถั่วนำ น้ำปลาแดก พริกผง ผงชูรส แค่นี้ก็แซ่บสุดแซ่บแล้วพี่น้อง บีบบักนาวหวดลงไปซะละ แซ่บหลาย มาพี่น้อง บัดนี้แม่ดาลืมใส่กากหมูนี่ เอากากหมูมานำพี่น้อง แม่ดาเอิ้นกากหมู คนไทยเพิ่นก็เอิ้นแคบหมูเนาะพี่น้องเนาะ ได้เวลาแซ่บแล้วพี่น้อง หิวหิวหิว แม่ดาไปย่างเที่ยวกลับมาแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยหิว มากินยำ ยำขนมจีน กินง่ายๆ เนาะพี่น้อง กินหยังก็บ่แล้ว แม่ดาต้องห่อแนวอยู่แนวกินมากินนำพี่น้อง ไปย่างข้างนอกกับพี่น้องเอ้ย บ่มีคนย่าง เงียบเงียบ บ่คือบ้านนั้น ประเทศเช็กเด้พี่น้อง บ่มีคนย่าง มีแม่ดาย่างอยู่ผู้เดียว ว่าสิขึ้นไปย่างเทิงเขาจักหน่อยหนึ่ง ย่างไปย่างมาคิดย้านพี่น้อง ก็เลยเลาะลงมา กลับลงมานำถนน เลาะไปนำถนนจักหน่อยหนึ่งก็เลยกลับบ้านกันพี่น้อง มาจะกินเนี่ย ยำข้าวปุ้นนำแม่ดาเด้อจ้า นี่ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง แม่ดากินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ จังซี่แหละจ้า ก่อนอื่นแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การรับชมในช่องแม่ด้า CHANNEL เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า กินง่ายๆ สิพี่น้อง ป๊าด มันคือเส้นยาวแท้พี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง บ่ค่อยเผ็ด กินบักพริกกับเอาพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง แดด แดดแต่ก็หนาวเด้อพี่น้อง อากาศเย็น แต่ว่ามื้อนี้มีแสง มีแดด พ่อกับลูกก็ไปเล่นสกีคือเก่าแหละพี่น้อง แม่ดาก็เลยอยู่ผู้เดียว มื้อนั้นยามมื้อแลงก็สิย่างออกกำลังกายจักหน่อยนั่นน่ะพี่น้อง อันนี้ย่างคนเดียวบ่ไหวพี่น้อง ย้าน เป็นตาย้าน มันเป็นจั่งใดบ่รู้ แซ่บแซ่บพี่น้อง คลิปนี้แม่ดาสิขอจบไปแค่นี้กันเนาะพี่น้องเนาะแม่ดาสิกินต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า